อะเด้งดึงอะเด้งดึง ก่อไฟเติมถ่าน พร้อมย่างเตรียมย่างครับ เอ้ยเย้ย ทำการ รนขนหนูครับ เราใช้วิธีการรนเอาครับตอนนี้ เรียบร้อย เตรียม หมักเครื่องย่างหอมๆ ทำเครื่องหมักหนูครับ พริกกระเทียม ก็พริก แล้วก็พริกแกงครับพี่น้องพริกแกง หอมๆพี่น้อง เครื่องที่เราตำเราหมักไว้ครับพี่น้อง เอาไปคลุกกับหนูครับพี่น้อง หอมหอมพี่น้องหอมหอม ลงไป ครับหมักเครื่องเรียบร้อย สีสัน คือสิแซ่บพี่น้องย่างหอมหอมพี่น้อง หาใบตองก่อน <coughs> ชุบอืม ใบตอง ห่อใบตองย่างพี่น้อง นี่แหละครับ หมักหนูย่าง หอมๆ ไม่มีอะไรมากครับพริกกระเทียม ซอยใบมะกรูดใส่จักหน่อย แล้วก็รสดี ซอสซอสหอยเกลือนิดนึง น้ำตาลนิดนึงครับพี่น้อง แล้วก็พริกไทย หอมหอมพี่น้อง แบบไม่ต้องใช้น้ำจิ้มครับ สุกปั๊บฉีกกินได้เลย นี่ พูดไปกันน้ำน้ำลายไหลครับ อันนี้ จะได้กินแล้วครับนี่ ครั้งแรกของ ปี อือหือสุดยอด หอมๆพี่น้อง อืม บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้อง อึ๊บเออ พลิกบ่อยๆครับเดี๋ยว จะมันจะไหม้ มันจะไหม้ใบตองก่อนที่หนูจะสุก อ่า อืมหอมแล้วครับพี่น้องหอมแล้ว อันนี้เราก็จะสับครับ สับแล้วก็ผัดใส่กะเพราครับมะเขือหาได้นิดหน่อยครับ นี่ ผัดใส่พริกแกง ตามพริกเผ็ดๆหน่อยครับใส่ใบกะเพรา กับแกล้มอย่างดีครับพี่น้อง สับให้ละเอียดครับ เตรียมผัด เตรียมผัด ไก่สุกหรือยังเนาะ ไหนเปิดดูผลงานหน่อยดิ ทำไมกลิ่นหอมจังเลย ว้าว อือหือหอมครับพี่น้อง เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วพี่น้อง ว้าวหอมหอมพี่น้อง อ่ะพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้อง
លោក គេហៀ
ย่างหนูครับสุกแล้วครับพี่น้องอือหือหอมหอมครับพี่น้อง
យកយក គេហៀនោះ តតាំងคน តាំង
เน้นๆครับเน้นๆครับอือหือ
អីចេះតែ វងយុទ្ធទៅហើយ
อันนี้ทำน้ำจิ้มทำน้ำจิ้มเผื่อคนเขากินเค็มครับ
ពួកគេថានោះ ថានេះ
โอ้โหหอมๆครับพี่น้องหอมๆพี่น้องมาเด้อครับพี่น้องย่างหนูครับ
បងគេតែ ម៉ាត់យ មួយមែនទេ
เออ ไหนน่องมันครับน่องมันเออของชอบครับน่อง เอ
អើយ
อไหน
รุ่นน้องมันจีวะมัน
เอาดิเอาดิ เออเป็นตาแซ่บพี่น้อง อือหือ อือหือ แซ่บครับพี่น้องหอมหอมพี่น้อง มา ทำการผัดต่อครับผัดต่อครับพี่น้องหอมหอม โอ้โหเน้นๆเลยพี่น้อง อือหือหอมครับพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้หอมครับพี่น้องหอมหอมพี่น้องเออ เออ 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 หอมครับ
នេះនេះនេះដូចជាការជើងត្រង់នេះមកយើងណា ចាទេ វិចមួយយ៉ាង នេះ។
สุกพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง ย่างหนูกับผัดครับ กับแกล้มอย่างดีพี่น้องหอมหอมอยู่นาคือเก่า พี่น้อง